อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามไปยังผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูฟิดตรี ยาสาลีในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับนักเรียน ฉลากนักเรียนเป็นสิ่งที่ติดอยู่บนภาชนะบรรจุอาหารนะครับ หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลแก่ผู้บริโภค และใช้เป็นหลักในการเลือกซื้ออาหารด้วยนะครับ และผลิตภัณฑ์สุขภาพด้วยเช่นกันนะครับ ข้อมูลบนฉลากอาหารเนี่ยจะแสดงรายละเอียดที่สำคัญนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ เรามาดูนะครับตัวอย่างของฉลากอาหารนะครับ ก็อาจารย์เอากล่องทิปโก้มานะครับ กล่องทิปโก้นะครับ ในกล่องทิปโก้เนี่ยมันต้องมีแน่นอนครับ ฉลากโภชนาการอยู่ฝั่งขวามือของเรานะครับ ต้องดูฉลากโภชนาการนะครับ แล้วก็ต้องดูส่วนประกอบนะครับของทิปโก้มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ต้องดูชื่ออาหารนะครับ ชื่ออาหารชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็มีผู้ผลิตชื่อว่าอะไรนะครับ อยู่ที่ไหน แล้วก็เลขนะครับ เลขสารบบ คืออะไรอยู่ตรงไหนมีไหม ปริมาตร บรรจุในกล่องเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็วันหมดอายุนะครับ นักเรียนก็ต้องมีนะครับ อันนี้คือ อาจารย์เอาตัวอย่างของ กล่องทิปโก้ นะครับ มาให้ดู นะครับเอาโอเค เดี๋ยวเราไปดูไซส์4ครับนักเรียนที่อาจารย์เคยบอกไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายส่วนประกอบนะครับ ให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ ในสไลด์ที่4นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ทีละหัวข้อไปเลยนะครับ ในฉลากอาหารนักเรียนจะต้องมีวันเดือนปีใช่ไหมที่ผลิตนะครับ วันเดือนปีที่หมดอายุที่อาจารย์ให้ดูกล่องทิปโก้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราต้องเพื่อป้องกันนักเรียนเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากการบริโภคสินค้าที่หมดอายุนะครับ เราต้องดูวันเดือนปีที่ผลิตก่อนแล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุนะครับ ต่อไป2นักเรียนนะครับ ชื่ออาหารชื่อว่าอะไรนะครับ เพื่อให้ซื้ออาหารได้ตรงตามความต้องการของตัวเราเอง นะครับ สไลด์ที่5ครับ ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่5 เรามาดู ข้อที่3นักเรียนนะครับข้อมูลโภชนาการ ในสินค้าที่เราซื้อมีข้อมูลโภชนาการไหมนะครับข้อมูลโภชนาการเนี่ยจะช่วยให้เลือกซื้ออาหารและเลือกบริโภคให้เหมาะสมกับความต้องการหรือภาวะทางโภชนาการของตนเองนะครับและก็จะช่วยเปรียบเทียบในการเลือกซื้อ ผลิตภัณฑ์อาหารนะครับชนิดเดียวกันที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่านะครับ อันนี้คือข้อที่3ต่อไปเป็นข้อที่4นะครับส่วนประกอบที่สำคัญนะครับก็จะช่วยในการเปรียบเทียบกับสินค้านะครับชนิดเดียวกันเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกซื้อดีหรือเปล่านะครับหรือ นะครับช่วยให้หลีกเลี่ยงอาหารที่เราแพ้อาหารได้นะครับนักเรียน อันนี้ผ่านไปแล้ว4ข้อนะครับ ในการ ดูฉลากอาหารนะครับนักเรียนต่อไปมาดูสไลด์ที่6ครับ สไลด์ที่6นี่เป็นนะครับข้อที่5นะครับปริมาตรสุทธิที่อาจารย์เคยบอกไปในกล่องทิปโก้นะครับ ช่วยให้ทราบน้ำหนักของอาหารนะครับที่เราต้องการนี่คือปริมาตรสุทธิต่อไป ข้อที่6นะครับวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้นะครับจะช่วยให้สินค้า ช่วยใช้สินค้าถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย นะครับนักเรียน แล้วก็ข้อที่7นะครับข้อความต้องมีข้อความระบุด้วยนะครับก็ตัวอย่างเช่นไม่ใช่วัตถุกันเสีย นะครับหรือไม่ใช้สีสงเคราะห์นะครับไม่ใช้วัตถุกันเสียอะไรแบบนี้นะครับต้องมีข้อความระบุให้ชัดเจนด้วย นะครับ ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่7ครับ สไลด์ที่7นะครับเรามาดูข้อที่8นะครับในฉลากอาหารเนี่ยต้องมีชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตด้วยนะครับและ จะช่วยให้เราทราบว่าผู้ผลิตเนี่ยเป็นใครแล้วก็ถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้จะได้ร้องเรียนหรือสามารถเรียกร้องค่าชดเชยได้ที่ใครนะครับ ต่อไปเรามาดู ข้อที่9นักเรียนเครื่องหมายอย.และก็ เลขทะเบียนครับก็จะช่วยรับรองคุณภาพของสินค้าว่าปลอดภัยและได้มาตรฐานหรือเปล่า นะครับ ข้อที่10ครับสรรพคุณนักเรียนสรรพคุณเนี่ยจะช่วยให้ผู้ ใช้เลือกใช้ยาในการรักษาได้ตรงตามอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง นะครับ นี่คือ10ข้อผ่านไปนะครับที่อยู่ในฉลากอาหารนะครับ ต่อไปเรามาดู สไลด์8นะครับ สไลด์ที่8นี้เป็นสไลด์สุดท้ายนะครับนักเรียนก็เรามาดู ข้อที่11นะครับวิธีใช้และคำเตือนนักเรียน จะช่วยให้นักเรียนหรือผู้ใช้เนี่ยใช้ยาได้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ข้อที่12ประเภทของยานะครับจะบ่งบอกให้ทราบว่าเป็นยาประเภทใดแล้วก็ เช่นยาอันตรายหรือยาใช้เฉพาะที่หรือ ยาใช้ภายนอกหรือยาใช้ภายในอะไรแบบนี้นะครับนักเรียนก็เวลาไปเลือกซื้อนะครับก็ดูฉลากอาหารดูฉลากยานะครับให้ครบถ้วนแล้วก็ให้เรียบร้อยนะครับนักเรียน
สำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนจบกันไปแล้วนะครับเราเรียนเรื่องฉลากอาหารผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับสำหรับใน EP นี้คุณครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะครับก็คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์